ของมังกรก็เหมือนเดิมบ้าพริกย่างกับไอ้ขนมปังย่างเดี๋ยวผมงั้นผมเติมพริกอีก4อันหนึ่งนะ4ผมวันนี้พริกแพงด้วยทุกคนโอเคพริกสต็อกเต็มขนมปังสต็อกเต็มหน่อไม้สต็อกเต็ม
อัพของได้
เตาไหมครับคุณเชฟสตาร์เอาเตาไหม
เอาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ดี
จัดไป65 บาท หมดเหลือ116 บาท
สุด
โอ้โหมาถึงก็เดินมาเลยเทพเจ้าถือค้อนมาอย่างเท่
พระเจ้า
พอนะ
เท่ชื่อก็โคตรเท่
ปังธรรมดา
ขนมปังหนึ่งครับขนมปังคนขนมปังคนหนึ่ง
กินเลยปะไม่ต้องย่าง
เดี๋ยวอันนั้นขนมปังดิบ ข้าวผมมีข้าวผมมีข้าวผมมีข้าว
ข้าว เดี๋ยวเข้ามา ขอทำเนี้ย
มี
อ่ะขนมปังของทอ
ขนมปังต่อโยนมาโยนมาแล้ว เอาแล้วตัวผมยังไม่ถึงไม่หยิบ
เฮ้ยมันจะหมดหลอดแล้ว
เอาไปแดกไส้สัตว์ เฮ้ยเอาเบียร์เดี๋ยวผมเติมให้ผมเติมให้ผมมีเรามีสต็อกไว้ พร้อม
โอ้ยพันไป ไหนวะ
เบียร์เสิร์ฟไว้ใครนะ
นุช ขนมปังธรรมดาหนึ่ง
ขนมปังธรรมดาหนึ่งจ้าล้างจานแป๊บ
นะ
มังกรมามีมังกรมาสองตน ทองมันเอาอะไรอ่ะทองมันเอาขนมปังธรรมดาหนึ่งนะคิวมีปะ
เดี๋ยวผมกำลังทำ ขนมปังของทอ
ทอง มันจะโหดแล้วทองมันจะโหดแล้วขนมปังธรรมดา
พริกของมังกร
เสียงอะไรวะ
มาโกด
ทองโหดเหรอ
โกด ทุบร้านพังเลย
แล้วไงต่อวะแค่เนี้ย
มันทำความสะอาดอื้อเลย
เดี๋ยวผมไปช่วยคิวฝากย่างพริกเหนือ
กี่อันวะนะ พริกกี่อันวะนะสอง
พริกสองพริกสองขนมปังหนึ่ง
พริกย่างอีกอันหนึ่ง
ขาดพริก ย่างหนึ่ง
เฮ้ยมันโยนทำไมมันโยนไม่ไปวะ
คลิกซ้ายค้างไปไหมมึงไม่โดนโยนผิดมุมพอดีอะ
ไปอันนี้ขนมปัง
อ๋อ
ปังโคนโยนไปแล้ว
พริกไหม้อีกหนึ่ง
ไอ้ขนมปังคนผมโยนไปแล้วนะ
ฟังทำไมฟังทำไม
ปังคนโอ๊ยโยนไม่ไปแล้วเหี้ย โอ้
ว้าแต่มังกรไม่ทัน ไม่นะ
นะ
เราถือของให้น้องมังกรสองคนเร็ว
เป็นเรื่อง
เฮ้ยวันนี้อยู่ๆผมก็แซงขึ้นมาเฉยเลยวะโอ้30%เท่ากันทุกคนเลยแบบว่าเราแม่งโคตรสุดยอดดีมทีมอะบอกเลยตอนนี้
แต่เงินน้อยมากเลยอะครับ
ใช่พี่ผมว่าแหละ คนต่างพกพริกไหม้ขนมปังไหม้อะไรกันเต็ม <laughs> ไม่เพราะเนี่ยหนอนแบบจิวแล้วมันสต็อกได้3อันไงแล้ววันนี้หนอนลดราคาใช่ป่ะเราก็เอาหนอนเขียวมาย่างสักอีก2อันแล้วก็สั่งมาอีก2
รู้ว่าเราควร
แบบนี้เดี๋ยวแล้วกูถือกี่อย่างเนี่ย ผมพร้อมแล้วฮะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกๆคน
แล้วชุดมา ขายของโสด
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้คืออะไรนี่ตรงนี้คือเศษซากอะไรนี่ พี่เบนหยิบได้ปะ
โอ้ทอมา
ลูกค้า VIP
ขนมปังธรรมดาแน่เลย
เนี่ยขนมปังอันนี้ย่างยังอ่ะเนี่ยอันที่โยนอยู่หน้าร้านนี่อันนี้ย่างยัง
ย่างแล้วมั้ง
Take customer order เฮ้ยเบียร์ปั่นเบียร์ปั่น
อันนี้กูโยนไปเพิ่มอีกอันหนึ่งขนมปังธรรมดา
ไหนไหนเอาเห็น
หมด
เปิดข้างหลัง
คนธรรมดาเนาะ
เสิร์ฟเลย
ขอออเดอร์เดี๋ยวรับให้ครับ
ของร้านด้วย
เบียร์ปั่นเบียร์ปั่น
อันนี้เอาพี่เอานี่ไป
นอ
<chuckles>
อะไรวะเนี่ยนอนกูอยู่หน่อไม้อยู่ผมอยู่หน่อไม้อยู่ผม
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้คน เฮ้ยทอมันสั่งขนมปังหรือเปล่า
ทองธรรมดาไม่ใช่ทอง
แล้วทอมันสั่ง
ตัวทอสายโทรกดแล้ว
อะไร
ขนมปัง
อันนี้ขนมปังธรรมดา
ขนมปัง
ธรรมดา
ขนมปังธรรมดาเอาโยนไปแล้ว
พี่เบสมาแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
มันเป็นผิด
มันลงนรกอีกแล้ว
เออกำลังปั่นอยู่ได้ อะไรวะ
แม่งเอ้ย ต้องมานั่งถูร้านอีก
<chuckles> ทันเปล่าวะข้างหน้าทันเปล่าวะเนี่ย
ทัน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 โอ้ยทันก็เฮียแล้ว
ไม่ แน่
โอ้โห คนเป็นล้าน
เดี๋ยวกูเก็บจานให้
โอเคโอเคเดี๋ยวกูรับลูกค้าก่อน
โอ้โฮหนืดมากเลยตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ย
คิวออเดอร์แล้วเดี๋ยวกูรับออเดอร์นะ
เออรับเลยรับเลย
อ้อยอ้อย กลายเป็นอ้อยปั่นไปแล้ว
ต้องไปปั่นเอาไว้
อ้อยปั่นคนรถเยอะคนนี้นะเลยโอเคขนมปังธรรมดาหนึ่งนะครับ
ขนมปังไหม้
แต่ว่าล็อกเส้น
เออขนมปังไหม้
ขนมปังคนหนึ่งขนมปังไม่หนึ่งจ้า
ปังไหม้โยนไปแล้ว
โอเคโอเค
ขนมปังคนโยนไปแล้ว
ขนมปังไหม้ตัวสองตัวเลยนี่หว่าเอาขนมปังไหม้แม่งหนึ่งเพื่อน
ไม่มี
โยนไปแล้วขนมปังไหม้ ทันเปล่าวะน่ะ
ใครเอาเขาเอาใบออเดอร์ไป ล้าง
พริกไหม้โยนไปแล้ว เฮ้ย
ขนมปังไหม้หนึ่งขนมปังไหม้หนึ่ง
ทำอยู่ทำอยู่หน่อไม้ปั่นได้โอ้โฮไม่ทันแล้ว
เฮ้ยโอ้ขาดทุน33 บาท โคตรสุดนัว ตัวกูยังมีขนมปังอยู่เลย